สวัสดีครับผมใน อี พี นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านนะครับ หลังจากที่ผมได้คัดสรรหาผู้รับเหมาในการต่อเติมบ้านมานะครับ แล้วเราก็ได้ผู้รับเหมาที่รู้สึกว่าคุยแล้วถูกโฉลกถูกชะตานะก็ราคาดีนะครับ วันนี้เขาก็จะมาเริ่มเซ็นสัญญาแล้วก็จะทำการต่อเติมภายในหลังบ้านเรานะครับ ในโซนครัวที่ผมคิดว่าจะต่อด้านหลังยาวหมดเลยนะ มันก็จะมีเรื่องของการลงเสาเข็ม การขึ้นหลังคาขึ้นโครงปูกระเบื้อง แล้วก็รวมถึงเคาน์เตอร์ครัวด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ช่างที่ผมนำมานั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่างพงนะครับ เป็นช่างที่เราติดต่อกันมานาน คุยกันมาหลายรอบนะครับ วันนี้ผมได้ช่างพงมาเดี๋ยวให้ช่างพงอธิบายกันนิดนึงว่าวันนี้ที่ผมติดต่อไปมีเราจะทำอะไรบ้าง
อ่าเริ่มต้นลงเสาเข็มนะครับผมฐานรากเสาเข็มวางคาน
ครับ
footing อะไรแล้วก็ งานต่อเติมหลังบ้านก็จะมีอ่า ต่อเติมห้องครัวนะครับผมแล้วก็แบ่งโซนซักล้างอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ ครับผมอ่าเสาเข็มนี่ช่างพงลงเป็นแบบไหนอะไรยังไงให้บ้าง
ก็เป็นเสาเข็มไมโครพายครับผม ไอ สิบแปด ลึกไม่เกินสิบแปดเมตรนะครับผม
ครับผมแล้วก็ตัว footing อะไรยังไงเนี่ยอธิบายเพราะว่าเอ่อคนที่ทำบ้านจะได้รู้ว่าอะไรยังไงบ้าง
ฟุต อ่าครับผมก็ footing ก็เป็นขนาดอ่าสี่สิบคูณสี่สิบนะครับผมแล้วก็หน้าคานก็สี่สิบนะครับผม
ครับผม
ก็เป็นคานมาตรฐานนะครับ
อ่าอันนี้แนะนำหน่อยปกติถ้าคนอยากต่อเติมครัวบ้านอ่ะส่วนใหญ่ควรใช้เป็นเข็มอะไรเอ่ย
อ่าถ้าต่อเติมเป็นครัวนะครับผมแนะนำเป็นไมโครพายดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้เรื่องงานมาตรฐานนะครับผม
ครับผม อืม
ถ้าเป็นพวกงานเสาเข็มหกเหลี่ยมอะไรพวกนี้อันนี้ไม่แนะนำนะครับผม
อ่าเพราะว่าอยู่ได้ไม่นาน
เพราะว่า ใช่ครับผมมันต่อไปก็จะเกิดการทรุดตัวนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวก
นะ อืม
ไอ สิบแปด อะไรพวกนี้ก็จะเป็นอ่าก็โอเคนะครับผมก็
ใช้งานได้ปกติมาตรฐานบ้านที่เราใช้กัน
ปกติ ใช่ใช่ครับ
ก็ในระหว่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายว่าช่างพงทำอะไรกับบ้านผมบ้างนะก็เริ่มตั้งแต่งาน
ครับผม
detail ก็คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับยังไงถ้าใครชอบผลงานช่างพงอ่ะช่างพงฝากหน่อย
อ่าก็เชิญติดตามได้ครับผมผลงานหรือทางเพจ Facebook ได้ครับผมสอสมพงษ์ดีไซน์นะครับผมฝากด้วยครับผม
สอสมพงษ์ดีไซน์ฝากเบอร์หน่อยไหม
อ่าศูนย์เก้าสี่ห้าสองสามห้าห้าหนึ่งห้านะครับผม
<laughs> แต่ถ้าช่างพงหนีอันนี้เดี๋ยวผมลบเบอร์ทิ้งนะ <laughs> หยอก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 
<laughs> ไม่มีหนีแน่นอนครับผมอันนี้รับงานรับจบแน่นอนครับผมไม่มีหนีครับผม
อ่าหยอก จบแน่นอน การันตีผลงาน
การันตีได้เลยครับผม
อ่ะโอเคงั้นเราเราฝากดูช่างพงนะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็ลองดูนะครับว่าผลงานช่างพงถูกใจไหมเพราะว่าอย่างผมก็มีเรื่องของหลังคาด้วยอ่ะอย่างหลังคาลืมถามไปเราขึ้นโครงเหล็กอะไรยังไงบ้าง
อ่า ครับผม ก็โครงสร้างของโครงหลังคาจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าผมใช้จะเป็นเหล็กอ่าเคลือบ
อืม
กันสนิมให้เรียบร้อยนะผมแล้วก็เราก็มีเก็บสีอะไรให้ด้วยเลือกสีตามที่ลูกค้าต้องการได้ครับผม
ครับผมรางน้ำนี่ช่างพงคิดว่าเราเป็นแบบไหนดี
อ่าอันนี้คือผมสำหรับผมอะนะผมผมจะ ให้ลูกค้าเป็นงานสแตนเลสนะผมรางน้ำเป็นสแตนเลสหกนิ้ว
อืม ครับผม
นะครับผมใช่ครับ
อ่า อันนี้ขอลง detail นิดนึง เพราะว่าเผื่อหลายๆคนที่ทำหลังคาอยู่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ เวลาขึ้นเสาเนี่ยมันจะเป็นเสาขนาดเท่าไหร่ อะไรยังไงบ้าง
อ่าเสาคือของเราใช้เป็นเหล็กกล่องนะผมเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ขนาดสี่นิ้วคูณสี่นิ้วนะครับผมใช่
ครับ อืม แล้วก็พวกจันทานพวกคานอะไรอย่างงี้ใช้อะไรยังไงบ้างครับ
อ่าจันทันจะเป็นตัวกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับผมแล้วก็พวกอาเสก็จะเป็นพวกอ่าสี่คูณสองนะครับผมสี่คูณสองนิ้วครับใช่ครับ
ครับ อืม ก็ถ้าใครมีแบบมาให้คุณพงษ์นี่คือคุณช่างพงษ์ก็ทำได้
ก็สามารถ สามารถทำตามแบบได้หมดเลยครับผมใช่ครับตามแบบลูกค้า
อืม ก็ลองดูผลงานนะ ถ้าจบคลิปนี้แล้ว
ครับผม
ถ้าใครชอบก็ไปดูย้อนเบอร์คุณพงษ์ได้ อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะ ก็คือดิวกันมาคุยกันมานานมากเป็นสิบสิบรอบนะครับ กว่าจะได้ โอเค ไงฝากช่างพงษ์
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเค ตอนนี้ก็คือรถลงเสาเข็มไมโครพายมาแล้วนะ พร้อมเข็มนะครับ ก็วันนั้นเซ็นสัญญาปุ๊บมาเลย รวดเร็วทันใจ ระหว่างนี้เขาก็เอาเครื่องมาลงนะ แล้วก็เอาเสาเข็มที่เราสั่งไว้เนี่ยมาลง แล้วก็จะเตรียมหน้างานในการที่จะตอกในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปทำงานต่อ เดี๋ยวเราสคริปต์ข้ามไปวันพรุ่งนี้เลย ดูว่าเขาตอกเป็นยังไง ไปกัน สำหรับงานวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลงเสาเข็มนะครับ เราลงเสาเข็มทั้งหมดประมาณหกต้นนะ ก็คือหนึ่งต้นเนี่ยเราจะต่อประมาณสิบสองท่อนนะครับ ก็คือไมโครพายมันจะแบ่งเป็นท่อนๆนะ แล้วก็มาตอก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 กันไปเนี่ยซ้ำๆๆแล้วก็เชื่อม แล้วก็ตอกซ้ำลงไปใช้ทั้งหมดสิบสองต้นเลยนะครับ ก็เต็มหลังบ้านผมพอดี ก็คือเรารู้สึกว่าเอารากฐานให้แน่นก่อนสำหรับใครที่อยากต่อเติมครัวนะครับผม พอยต์แรกที่ผมอยากแนะนำเลยก็คือเรื่องของโครงสร้างที่หลักฐานมันแน่นเนี่ย เวลาเราต่อเติมไปอะครับ แล้วเราอยู่อะมันจะไม่ค่อยทรุด แต่ถ้าใครไม่ลงเสาเข็มครับ เราลงหกเหลี่ยมเนี่ยโอกาสทรุดมันก็ยังมีนะ ถ้าผมแนะนำยังไงถ้ามีงบประมาณหน่อยก็แนะนำให้ลงเป็นเสาไมโครพายนะครับผม ส่วนเรื่องของการแต่งบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีงบประมาณไม่ค่อยจะมีเหมือนกันนะ แต่งไปแต่งมาเนี่ยก็คือดูๆไปเนี่ยก็ เริ่มร่อยหรอเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูงานนี่กันต่อว่า เสาเข็มเป็นยังไง โอเคครับผมก็คิดว่างานเสาเข็มน่าจะใช้เวลาประมาณสักวันสองวันเต็มๆเลยนะกับการทำแล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของการทำ footing พื้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นภายในสักวันที่สี่วันที่ห้าเดี๋ยวเรามาดูวันที่สี่ที่ห้ากันว่างาน footing จะเป็นยังไงไป เดี๋ยวข้ามมันไปเลย skip ไปเลย สำหรับเสาเข็มนะก็มาลงงานกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ จากที่ผมมองไว้ว่าเอ้ยมันต้องเสร็จพรุ่งนี้แน่นอนเลย ก็กลายเป็นวันนี้วันเดียวเสร็จเลยเรียบร้อยเลยนะครับ ถือว่างานค่อนข้างดีเร็วนะครับผม ทีมงานมากันแบบสิบคนแบบรวมกันค่อยๆตอกแบบยับเลยนะ ห้าโมงเย็นก็แจ้งงานว่าเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีการถ่ายวิดีโออัปเดตให้ด้วยว่าตอกตามมาตรฐานที่ได้ไว้ว่าตามกี่เซนเหลือกี่มิลอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จากที่คิดว่าต้อง skip ไปวันที่สองเลยก็ไม่ต้องนะ ยังไงเดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องของ footing คานต่อแล้วก็เรื่องพื้นนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อ ไป ยาวต่อไป ในระหว่างที่เราต่อเติมบ้านด้านหลังครัวไปนะครับ เราก็มีการติดเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ แล้วก็ประตู digital door lock เนาะ อย่างแอร์ที่ผมเลือกติดนะครับ ก็จะเป็นทั้ง wall type แล้วก็ cassette type นะครับ cassette type ก็คือการติดฝังฝ้านะ ส่วน wall type ก็คือติดกำแพงทั่วไปที่เราติดกันตามบ้านเนี่ยแหละครับผม ด้วยเนื่องว่าที่ผมเลือกเป็น cassette type นะครับสำหรับการใช้ในห้องนอน เพราะว่าพื้นที่ในการติดแอร์ของผมเนี่ยมันโดนข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นติดแล้วมันไปอยู่บนหัวนอนหัวเตียงนะครับ แล้วก็ไปติดข้างห้องน้ำเนี่ยมันก็การใช้งานอาจจะดูไม่ค่อยสะดวก เพราะว่ามันจะมีเรื่องการเดินท่อระยะยาวนะครับผมรวมถึงท่อน้ำทิ้งแอร์ด้วย ข้างบนห้องนอนใหญ่ผมเลยเลือกเป็น cassette type นะครับ ส่วนห้องนั่งเล่นข้างล่างโถงใหญ่เนี่ยครับผมเลือกเป็น wall type ระหว่างนี้เราก็จะปล่อยให้พี่เขาทำงานนะครับ ใช้เวลาสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้ ไอตัว wall type อย่างเงี้ยติดค่อนข้างง่าย แต่ cassette type ข้างบนเนี่ยก็คือเขาบอกว่าใช้เวลานิดนึง เพราะว่ามันจะมีการต้องยึดคานยึดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังติดตั้งเสร็จแล้วกัน เดี๋ยววาร์ปไปเลย โอเคครับผมเรากลับมาที่บ้านอีกรอบนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ช่างแอร์น่าจะติดแอร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไง สำหรับแอร์ตัวที่เราติดด้านล่างนะครับ จะเป็นรุ่น Copper สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นแอร์ที่ไม่ได้เป็น X Inverter ก็คือไม่ได้เป็นท็อปสุดนั่นแหละ แต่เป็นตัวรองลงมานะครับ ก็คือได้ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สอง ดาว คุณสมบัติมันเท่ากับ X Inverter เลยนะ แล้วก็ไอหน้าตาเนี่ยของตัวเครื่องมันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนตัว X Inverter ครับ แต่จากที่สอบถามช่างแล้วก็หาข้อมูลมาเขาบอกว่าไอตัวเนี้ยมันจะถอดล้างค่อนข้างง่าย การ service อะไรจะดีกว่า ถ้าตัว X Inverter เวลาถอดอะไรจะยากนะครับผม ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนชอบหน้าตาสวยมาก อย่างผมก็เอาที่ระดับกลางๆใช้งานได้ ความเย็นได้ประหยัดไฟได้เหมือนกัน แล้วก็เรื่องของความคุ้มค่าเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจประกอบการซื้อแหละ ถือว่างานติดตั้งแอร์บนฝ้าก็ค่อนข้างยากนะครับ ใช้เวลานานมากแล้วเพราะว่าการเดินท่อบนฝ้าเนี่ยก็คือต้องใช้ฝีมือนิดนึง รวมถึงการแบบเจาะเพื่อจะให้ท่อเนี่ยมันออกจากทางหลังคาแทนนะ เราไม่ได้ให้ออกทางคือกำแพงอะครับ มันก็จะออกบนฝ้า ด้วยการติดคอมเพรสเซอร์แอร์มันอยู่สูง มันก็การติดตั้งก็ค่อนข้างยากพูดถึงนะ จากตอนแรกที่ช่างมาทีมหนึ่งชุดนะครับ ตอนนี้ก็คือช่างสองชุดแล้ว มาช่วยกันติดแอร์นะ เพราะต้องใช้เวลามากๆ แล้วก็รวมถึงในการแบกคอมเพรสเซอร์ไปติดด้านบนเนี่ยมันหนักนะครับผม ก็เอาจริงๆก็สงสารนะ <laughs> เดี๋ยวอยากจะซื้อสปอนเซอร์ให้สักสิบขวดเลย และนี่คือโฉมหน้าผู้จ่ายตังค์ให้นะครับ การทำบ้านนะ เวลาเราทำกันสองคนก็คือ ผมก็จะพยายามหาข้อมูล แล้วก็มา
Discuss กัน
อ่า discuss กัน แล้วก็อันไหนดีไม่ดี เพราะเราการทำบ้านมันต้องแบบ
เนาะ
อืม มันต้องใช้ความคิดร่วมกันนะครับผม ถ้าใครแบบมีแฟนเลยอยากทำบ้านก็ลอง discuss กันดู อันไหนดีไม่ดี อย่างผมนี่ก็เป็นเรื่องปกติ ทำบ้านก็มีคุยกัน มีอันนี้ฉันไม่ชอบก็คุยคุยกันหลายๆหลายๆรอบอ่ะ อืม กว่าจะลงตัวนะ
ปรึกษากันก่อนเนาะ
ปรึกษากันนะ อันนี้ก็คือคำแนะนำที่ภรรยาผมอยากจะบอกทุกๆคน โอเคครับผม แล้วตอนนี้เราก็ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
อ่าวันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะมันมันมีพื้นที่สูงครับ
อ่า พื้นที่สูง
ทำงานในที่สูงแต่ช้านิดนึง
อันนี้แนะนำหน่อยสำหรับคนที่อยากติดแอร์อย่างเงี้ยครับผม ถ้าแบบไม่มีความรู้เบื้องต้นจริงๆ แอร์เป็นแบรนด์ไหนได้ไหม หรือยี่ห้อจีนใช้ได้อะไรยังไงแนะนำนิดนึง
อ่ายี่ห้อแอร์ส่วนใหญ่จะค่อนข้างเหมือนกัน
ครับ
แต่คุณภาพจะต่างกันที่พวกยี่ห้อดังๆหน่อย
ครับผม
มิตซูไดกินแคเรียอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ อ๋อ พวกนี้ก็คือจะเป็นแบรนด์ดัง
แล้วก็จะเกรด เกรดรองลงมาก็จะเป็นพวกไฮเออร์ไฮเซน
อ่าฮะ
ที ซี แอล อะไรพวกนี้ครับ
ลองลงมาอีก step หนึ่งเนาะ
ลอง อีก step หนึ่ง
ก็คือถ้างบสูงหน่อยก็ไป
ใช่ครับงบสูงหน่อยก็ไป
ไดกินแต่ถ้ามีงบน้อยหน่อยก็
ก็
จริงๆแบรนด์จีนเล่นได้ไหม
ก็ได้ครับช่วงนี้ได้
ใช้ได้ ใช้ได้นะครับผม โอเคก็ผลงานพี่ก็ตามที่เราได้เห็นกันนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดู ก็เดี๋ยวให้พี่ก็ฝากร้านนิดนึงนะจากที่ไหนครับ
อ่า โอเคครับร้านเราชื่อบริษัท เอส เค พี ที Service ครับอยู่ลำลูกกาครับบึงคำพลอยคลองห้า
โอ้มาจากคลองห้าเลยนะ
ครับผม
โอเคก็คือไปทั่วกรุงเทพ
ไปทั่วกรุงเทพครับปริมณฑลถ้าต่างจังหวัดจะมีค่าเดินทางนิดหน่อย
อ่า ผมก็ไปตามได้ที่ร้านพี่เขานะ ราคาไม่ค่อยสูง สามารถต่อรองได้
ต่อรองได้
ต่อรองได้ ติดเยอะมีราคาลดพิเศษ
อ่าได้ครับคุยที่กับแอดมินได้เลย
ได้ครับ คุยแอดมินได้เลยอ่า
ครับ
โอเค ประมาณนี้ อ่ะ วันนี้ขอบคุณครับ
ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก็นี่ก็เป็นการติดแอร์นะครับผม ยังไงถ้าใครอยากติดแบบผม wall type แล้วก็เป็นฝังฝ้าก็สามารถไปติดตามกันได้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการใช้งานอายุแบบสักปีสองปี เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไง โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้กัน ไปก่อน เจอกัน คุณแม่ อย่าเพิ่งเครียดนะ ทำบ้านเพิ่งเริ่มเอง
จริงๆอยากเลือกไดกิน
แต่งบประมาณมีแค่แคเรีย